รัฐบาลตอบชัดยกเลิกบัตรคนจนปี 2567 หรือไม่ ดูคลิปนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 5 มกราคมปี 2567 ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นำข่าวสารดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนคอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ มีหลายคนสอบถามกันมานะว่าหลังปีใหม่นี้นะคะในปี 2567 จะมีการยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันไหมนะคะ เพราะว่ามีกระแสข่าวออกมานะว่าจะมีการยกเลิกนะคะ วันนี้บุ๋มตามข่าวให้แล้วนะคะ ซึ่งบุ๋มอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของช่อง 7 นะคะ ตามนี้เลยนะคะเขาบอกเอาไว้นะบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2567 รัฐบาลตอบชัดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2567 คนจน ที่มีกระแสข่าวลือว่ารัฐบาลเจาะยกเลิก ล่าสุดยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริง กระทรวงการคลังโดยนายกฤษดา จีนะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการระบุไว้ ยังดำเนินการนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้ว ไม่ยกเลิกช่วยเหลือตามเดิม ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2567 ยังได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม ก็เป็นเข้าใจตรงกันนะคะว่าไม่มีการยกเลิกอย่างแน่นอนนะคะ แต่ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีเมื่อไหร่นั้น ก็ต้องรอรัฐบาลแจ้งนะคะ ว่าจะมีการลงทะเบียนในเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหน มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ และถ้าเกิดว่าใครอยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะ บุ๋มอ่านเองทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติม บุ๋มจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ